สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับรายการ True BUFC TV สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า แน่นอนครับ รายการที่จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวและกิจกรรมต่างๆของแข้งเทพ True Bangkok United ในทุกๆสัปดาห์ ช่วงเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ แข้งเทพทำอะไรกันบ้าง มาติดตามกันได้เลยครับ
เราจะไปชายเมียง
เชียงใหม่
แห่
ถูกแล้ว
ถูกแล้วไปเก็บตัวไม่เก็บตัวอบอบรมบ่มนิสัยตามเชียร์พวกเราเยอะๆนะครับตามไปดูว่าที่แคมป์เราทำอะไรกัน
ฟิตเหลือเกิน
คนเราร่างกายไม่เหมือนกันไง
จริง
ผมแข็งแรงไงผมเลยเล่นเยอะไง
ไม่น่าอวย
สไตล์ฟุตบอลของผมมันก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วก็พยายามก็พยายามทำร่างกายกลับมาให้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาเล่นในสไตล์เดิมให้ได้อีกครั้งครับ
เราก็ได้มีการนำเอาเสื้อที่นักเตะทั้ง สิบเจ็ด คนนะครับที่ใส่แข่งลงสนามในวันนั้นเนี่ยนำมาประมูลนะครับเพื่อหานำเงินนะครับบริจาคเข้ากองทุนดำเนินงานเพื่อผู้ป่วยวิกฤต
มันเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วครับที่เราได้ได้บริจาคแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นครับ
เราอยู่ที่ไหน
เอ ซี Center
เออในมอธรรมศาสตร์ของเราครับวันนี้เราจะพามาอยู่ในช่วงใหม่ของของของ True Bangkok เลยครับนั่นคือช่วง
แข้งเทพชวนชิมครับ
เริ่มต้นสัปดาห์นี้ด้วยบรรยากาศการเดินทางไปเก็บตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ของแข้งเทพโดยจะไปเก็บตัวช่วง pre-season เป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่สนามอัลพายฟุตบอลแคมป์เทรนนิ่งเชียงใหม่
ไปไหนไปไหนเชียงใหม่นะเชียงใหม่นะ
เสื้อเป็นไงบ้าง
สบาย
สบาย ยาวๆอย่างนี้ อะไร อันนี้อันนี้เป็น pre-season แรกที่ไปต่างจังหวัดกับทีม
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
นะ ตื่นเต้นไหม
นิดหน่อยครับ
ไปเก็บตัวต่างจังหวัด
ครับ
pre-season แรกของเราเลยป่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
เราจะไปชายเมียง
เชียงใหม่
แห่
ถูกแล้ว
ถูกแล้วไปเก็บตัวไม่เก็บตัวอบอบรมบ่มนิสัยตามเชียร์พวกเราเยอะๆนะครับตามไปดูว่าที่แคมป์เราทำอะไรกัน
เจ้าถิ่นไร เจ้าถิ่นเนี่ยเหรอ คนกรุงเทพ ไอ้คนกรุงเทพ โอ้โหกรุงเทพ แบบฟรี จะกินอะไรพี่
ฮะ
จะกินอะไรดี
กินแคบหมู
นี่ไงขอ
น้ำพริกหนุ่มไง
แม่นจัดเลยสามงวดติด
สามงวดติดแล้วอ่ะจาน
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำให้เขางมงายไม่เอาหรอก
เจ้าติดดิเจ้าเขาตามเจ้าเขาตามอยู่
ช่วงต่อไปกับช่วง Player Focus เราจะมาตามติดนิว ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์กองกลางคนสำคัญของเราหลังจากสลัดประการบาดเจ็บและสามารถกลับมาซ้อมกับทีมได้แบบเต็มที่อีกครั้งกว่า แปด เดือนที่ไม่ได้ลงสนามให้กับแข้งเทพในตอนนี้เขาใกล้พร้อมที่จะกลับมาลงสนามให้แข้งเทพแล้ว
ฟิตเหลือเกิน
คนเราร่างกายไม่เหมือนกันไง
จริง
ผมแข็งแรงไงผมเลยเล่นเยอะไง
ไม่น่าอวยไหม
ต่อกันด้วยช่วง Interview สัมภาษณ์พิเศษ นิว ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ ถึงอาการบาดเจ็บที่ผ่านมา การผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และสามารถกลับมาลงซ้อมแบบเต็มรูปแบบกับทีมอีกครั้ง และพูดถึงความพร้อมทั้งสภาพร่างกายและจิตใจสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง
ก็ดีใจครับ แต่จริงๆก็อยู่กับทีมอยู่แล้วแหละ ตั้งแต่ เจ็บมาหลังผ่าตัดมาก็ฟื้นฟูกายภาพกับทีมครับ ก็ ก็ขอบคุณทีมกายภาพของเราด้วย แล้วก็ทีมฟิตเนสที่ ที่ช่วยให้ผมกลับมาได้ได้เล่นฟุตบอลอีกครั้ง แล้วก็กลับมาซ้อมได้อีกครั้งครับ ก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง pre-season ก็เป็นช่วงเรียกความฟิตของผมกลับมาหลังจากที่หลังจากที่พักมา แปด เดือน เอาจริงๆนักกีฬาคนก็ไม่อยากเกิดการบาดเจ็บนะก็ ก็พยายามรีบฟื้นตัวให้เร็วแล้วกลับมาเล่นฟุตบอลที่เรารักอีกครั้ง ก็อยากกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งครับ แล้วที่สำคัญก็ ก็มีครอบครัวด้วยแหละที่ ที่คอยเป็นกำลังใจและดูแลอยู่ข้างๆตลอดอยู่แล้วทำให้กลับ มาได้กลับมาได้เล่นฟุตบอลอีกครั้งครับ
เรียกว่าสู้เพื่อลูก
แน่นอนครับ แน่นอนหลังจากการบาดเจ็บมันก็ร่างกายอาจจะไม่เหมือนเดิมอยู่แล้ว เราก็เสริมส่วนที่เราขาดไปอย่างอย่างพวกกล้ามเนื้อขาอะไรเงี้ยแล้วเรื่องความฟิตที่ต้องกลับมาให้ทันเพื่อนๆคนอื่นที่ ที่เขาได้เล่นอยู่ตลอดทั้งปีก็พยายามใช้ช่วงเวลาตรงนี้แหละ ประมาณหนึ่งเดือนเนี้ยกลับมาฟื้นฟื้นตัวเองให้เร็วแล้วกลับมา กลับมาเล่นฟุตบอลร่วมกับทีมได้อีกครั้งครับ จริงๆผมว่าผ่านการเจ็บมา สองสาม ครั้งนั่นแหละก็ก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็สไตล์ฟุตบอลของผมมันก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วก็พยายาม ก็พยายามทำร่างกายกลับมาให้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาเล่นในสไตล์เดิมให้ได้อีกครั้งครับ มันก็เป็นเป้าหมายของเราอยู่แล้วที่เรา ในฤดูกาลที่แล้วที่เราต้องการที่จะคว้าถ้วยให้ได้ในฤดูกาลที่แล้วมันก็เป็น แรงผลักดันและกำลังใจของเราในสู่ฤดูกาลถัดไปแล้วแล้วก็ การไปเยือนชานตงในถ้วย เอ เอฟ ซี มันก็ เป็นเกม ที่หนักแหละแล้วก็เป็นเกมที่สองเองของของฤดูกาลของเราอย่างเงี้ยก็ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะ ช่วยให้ช่วยพาทีมผ่านเข้าไปแชมเปี้ยนลีกอีลิทให้ได้ครับ ก็ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจครับในช่วงที่ ที่เจ็บอยู่ก็ก็เวลาไปสนามคนก็จะถามว่าหายหรือยังหายยังอะไรก็ก็ ก็ขอบคุณทุกคนที่ ที่คอยให้กำลังใจและเป็นห่วงผมอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ผมก็กลับมาซ้อมแล้วได้แล้วแหละก็จะรีบทำร่างกายแล้วกลับมา ช่วยทีมให้ได้มากที่สุดในฤดูกาลนี้ครับ
ช่วงต่อไปเราจะพาไปชมบรรยากาศการมอบเงินที่ได้จากการประมูลเสื้อแมตช์วอนของแข้งเทพนัดชิงชนะเลิศช้าง เอฟ เอ คัพที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเข้ากองทุนดำเนินงานผู้ป่วยวิกฤตกุมารเวชกรรม พี ไอ ซี ยู จำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
ทำไมถึงเลือกที่จะประมูลของเสื้อวินเทพครับ
เพราะว่าชอบชอบน้องเป็นการส่วนตัวครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแชมป์แรกที่รอคอยมานาน เพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ว่าเมื่อประมาณปี สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ผมก็อยู่ที่สนามศุภรอบชิง ผมยังจำ feel ตอนนั้นที่เราขึ้นนำก่อนได้ แล้วแต่ว่าหลังจากนั้นก็ตามที่เรารู้กันนะ อาจจะเพราะความกดดันอะไรก็ นัดนั้นก็เสียใจมากครับอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตอนนี้เราได้ชิงเป็นครั้งที่สามก็ได้สักทีผมก็รู้สึก <laughs> เรามาถึงแล้วหลังจากรอมาเป็นแบบ ตั้งนานนะครับ เกือบสิบปีครับ หลังจากปีนั้น
เรียกได้ว่าเป็นเสื้อประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วย
ครับผม ใช่ครับ แล้วก็เป็นตัวแรกของผมที่เป็น match worn ด้วยครับ
อ๋อ
ครับผม
แล้วรู้สึกไงครับที่อ่ารายได้ส่วนรายได้หลักจะมาบริจาคให้กับโรงพยาบาล
ก็ผมก็รู้สึกว่าดีใจครับ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือเราก็ได้ทั้งเสื้อด้วย แล้วก็ได้เงินมาช่วยเอ่อ แผนก พี ไอ ซี ยู สำหรับน้องๆด้วย ก็เหมือนเป็นการทำบุญร่วมกันให้เราแบบเผื่อว่าทีมของเราก็จะได้มีก้าวแรกแล้วผมก็ว่าก้าวต่อไปต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
เงินส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่สมทบเข้าไว้ในกองทุนสำหรับผู้ป่วยเด็กกุมารวิกฤตนะคะ ซึ่งจะนำไปใช้ในการ ครุภัณฑ์นะคะสำหรับเด็กที่มีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่าย แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ครุภัณฑ์ทางการแพทย์นะคะ ซึ่งกระบวนการการดำเนินงานของทางโรงพยาบาลเราเนี่ยก็จะอยู่ที่วัตถุประสงค์ของตัวโครง มูลนิธินะคะแล้วก็แจ้งไปทางหน่วยงาน และหน่วยงานเนี่ยก็จะนำเสนอไปทางผู้อำนวยการเพื่อนำเงินส่วนนี้นะมาใช้ค่ะ ซึ่งจะเพิ่มโอกาสในการที่เราจะช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ อีกหลายคนมากเลยค่ะ เพื่อที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ การที่นำเงินเนี่ยมาช่วยประมูลนะคะสำหรับเสื้อฟุตบอลนะคะแล้วก็เงินในส่วนนี้ก็จะมาสมทบนะคะเป็นเงินที่บริจาคให้กับกองทุน ซึ่งจะทำให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด แล้วก็ช่วยผู้ป่วยให้มากที่สุดค่ะ ตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคค่ะ
กิจกรรมนี้นะครับก็เป็นการที่เราเอานำเสื้อแข่งนะครับของนักฟุตบอลนะครับที่ได้ลงแข่งนะครับในนัดชิงชนะเลิศ เอฟเอคัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่งเราสามารถคว้าแชมป์ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับซึ่งเราก็ได้มีการนำเอาเสื้อที่นักเตะทั้ง สิบเจ็ด คนนะครับที่ใส่แข่งลงสนามในวันนั้นเนี่ยนำมาประมูลนะครับเพื่อหานำเงินนะครับบริจาคเข้ากองทุนดำเนินงานเพื่อผู้ป่วยวิกฤต กุมารเวชกรรมนะครับของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับเพื่อนำไปใช้ ในการเป็นค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยเด็กนะครับที่อาจจะด้อยโอกาสนะครับรวมไปถึง ใช้ ในการซื้อเป็นพวกเครื่องมือทางการแพทย์นะครับเพื่อนำไปใช้รักษาเด็กผู้ป่วยต่อไปในอนาคตครับ
ดีใจครับที่ ยอดประมูลเสื้อแล้วก็เป็นมียอดของผมมีส่วนเล็กๆได้ช่วย โรงพยาบาลแล้วก็ได้ช่วยผู้ป่วยในแผนก พี ไอ ซี ยู ครับก็ คิดว่า ต้องมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆครับทางสโมสรกับทางโรงพยาบาลก็ จะได้ มีเขาเรียกว่าอะไรมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วก็ ช่วยเหลือผู้ที่เขาไม่พร้อมอะไรประมาณนี้ครับผม
ก็อยากจะขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับที่ที่ประมูลเสื้อแข่งของของผมเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมทุกๆคนครับผมก็ที่นำรายได้ส่วนหนึ่งทั้งหมดมาบริจาคให้กับโรงพยาบาลครับผมผมเชื่อว่าเงินของทุกๆคนนะครับจะสามารถทำประโยชน์ให้กับโรงพยาบาลได้อย่างแน่นอนครับผม
ก็เป็นเป็นเสื้อที่เราในแมตช์สำคัญด้วยเป็นรอบชิงที่เราคว้าแชมป์ในรายการนั้นได้ครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่เสื้อตัวนั้นสามารถ ไปประมูลแล้วก็ได้นำมามาบริจาคให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ครับแล้วก็ รู้สึกว่า มันมันมันเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วครับที่เราได้ได้บริจาคแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นครับ
จริงๆแล้วกิจกรรมของสโมสรก็มีในทุกๆปีทุกๆฤดูกาลอยู่แล้วนะครับที่เราจะมีการทำกิจกรรมร่วมกันกับแฟนบอลนะครับในการนำเงินต่างๆนะครับไปบริจาคเข้าการกุศลนะครับซึ่งก็คิดว่าในปีถัดไปในฤดูกาลหน้านะครับเราก็คงจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกก็อยากที่จะให้แฟนบอลทุกคนนะครับมีส่วนร่วมกันนะครับในกิจกรรมต่อๆไปของสโมสรครับ
ก็ขอบคุณครับที่ช่วยกันประมูลแล้วก็ ช่วยกันช่วยเหลือ โรงพยาบาลเพราะว่าอาจจะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ยอดที่สูงมากแต่ก็เชื่อว่าโรงพยาบาลสามารถนำไปทำประโยชน์ได้อีกหลายอย่างครับผม
อยากจะขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ ที่มาช่วยการกุศลด้วยครับผมขอบคุณแฟนบอลที่ประมูลครับผมขอบคุณครับ
ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ร่วมบริจาคหรือว่า คนที่บริจาคแล้วแต่ไม่ได้ครับแต่ก็ รู้สึกว่าก็ยังอยากช่วยเหลือทางโรงพยาบาลอยู่ครับก็ขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ ขอบคุณหลายๆคนครับที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราครับพวกเราก็จะทำงานต่อไปครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีโอกาสต่อๆไปที่เราจะได้ช่วยเหลือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์อีกครับ
ก็ก็อย่างที่เรียนไปนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้เราจะมีทุกๆฤดูกาลนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ แฟนบอลทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับในการบริจาคเงินในครั้งนี้นะครับรวมไปถึงอาจจะ แฟนบอลหลายๆท่านที่อาจจะไม่ได้เป็นผู้ชนะการประมูลนะครับแต่ก็ถือว่าเรามีส่วนร่วมนะครับในในการตั้งใจที่จะทำบุญร่วมกันนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็ ถ้ามีโอกาสข้างหน้านะครับก็อยากที่จะเชิญชวนทุกคนมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยกันนะครับกิจกรรมที่เราร่วมกันบริจาคเพื่อการกุศลนะครับ
แข้งเทพชวนชิม รายการใหม่ที่จะมาแนะนำร้านอาหารภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตสัปดาห์นี้มีโบนัส สุพนัสสุดาทิพย์ และเชลกันตพลคีรีแลนด์สองนักเตะแข้งเทพที่จะมาแนะนำร้านอาหารภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พาไปชิมร้านน้องแอมธรรมศาสตร์ร้านข้าวแกงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยการให้อิ่มอร่อยและราคาที่เป็นมิตร
สวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่
แข้งเทพชวนชิม
ที่ไหน ไม่ใช่
ไม่
เราอยู่ที่ไหน
เอ ซี Center
เออในมอธรรมศาสตร์ของเราครับวันนี้เราจะพามาอยู่ในช่วงใหม่ของของของ True Bangkok เลยครับนั่นก็คือช่วง
แข้งเทพชวนชิมครับ
อ่าซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นร้านประจำของเด็กธรรมศาสตร์ซึ่งเชลก็
ครับ
เคยมากินละ
กินบ่อยครับ
ชื่อร้านอะไร
น้องแอม
ใช่
ใช่น้องน้องแอมครับ
น้องแอมน้องแอมนี่ก็โบนัสก็จะเป็นนักศึกษาของที่นี่แล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยวให้เชลพาไปกินแล้วกัน ส่วนพี่ไม่เคยกินเดี๋ยวไอเชล
เดี๋ยวพาไปกินครับ
อ่ะไปอยู่แถวไหน
ร้านรองสุดท้ายพี่
เน่เน่เน่
อ๋อคณะศิลปกรรมพี่
เออใกล้ๆคณะศิลปกรรมไป ไอเชลนำเลยเจ้าถิ่น
ครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านน้องแอมนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ากับข้าวมีอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่เชลชอบกินอะไรมาที่นี่
ชอบกินเอ่อแหนมผัดไข่ครับ
แหนมผัดไข่ไอ้วันนั้นชอบกินอะไร
แหนมครับ
แหนมอะไร
แหนมผัดไข่
มึงไม่คิดอะไรเลย อ่าไปดูนี่ผมมีเมนูเขาเรียกว่าเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับเมนูเยอะมาก เอาข้าวขาวครับ เพิ่มข้าวครับ พอครับของครับ นี่คุณปูนนะ
กล้องครับไม่ต้องเพิ่มข้าว รักษาสุขภาพครับ เอาละครับ
เอา ปลาดุกอะครับ ข้าวข้าวขาวครับกับคั่วกลิ้งครับ ไอเชลกินอะไรเนี่ย
ผมตับผัดกระเทียมครับแล้วก็กะเพราเครื่องในไก่แล้วก็แหนมผัดไข่ครับ
อ่าไอโบนัสอะ
ไข่ดาวครับไก่ผัดเม็ดมะม่วงแล้วก็ แหนมผัดไข่
นี่แล้วก็ข้าวกล้องด้วย
ข้าวกล้องนะครับ
ส่วนผมก็ปลาดุกผัดแล้วก็คั่วกลิ้ง
ครับ
ให้เยอะมาก กินมื้อเดียวไม่ต้องกินอะไรแล้วเนี่ยชิมเลย
อร่อยพี่
ยังไม่กินเลย
ดีแล้ว
อ๋อโอเค เจ้มจนนะ
สุดยอดครับ
คั่วกลิ้ง
กะเพราเครื่องในไก่อะ
ทุบโต๊ะไหมเนี่ย
กรอบๆเลยครับ
อะไรกรอบวะ
ไม่ไอ้กลิ่นนะพี่
อ๋อ
กรอบ
งงเลยกรอบๆโบนัสเป็นไง อร่อยปะข้าวกล้องด้วย
อร่อยครับซิ่ง โคตรซิ่ง
อืม ไอเชลมากินที่นี่มากี่ปีละตั้งแต่เรียนอะไรปะ
สี่ปีแล้วพี่ตั้งแต่ปีหนึ่ง
เรียนเองเรียนคณะอะไรมา
สหเวชครับการจัดการกีฬา
นี่รุ่นน้องเลยเลย รับน้องยังไง
ไม่ผมจบพอดีกำลังจะจบ
เขาจบปีนี้
รอดตัวกำลังจะเข้า
มีอะไรแนะนำมันไหมเออธรรมศาสตร์เราเรียนคณะเดียวกันดิ ถ้าแนะนำก็แนะนำร้านนี้เลยนะ
แนะนำร้านนี้ร้านนี้ผมกินตั้งแต่ปีหนึ่ง
พาใครมากินนะพี่
กับเพื่อนครับแล้วก็กับแฟน
ครับ
เออมึงต้องการอะไร
ถามเฉย
กับเพื่อนไง
ไม่ก็จะได้ชวนเพื่อนมากิน
เออจำได้ไหมอยู่ไหน
ได้ครับ
โรงอาหารอะไร
นี่แหละตรงนี้แหละ
โรงอาหาร
ข้างตึกศิลปกรรม
อ่าชื่อโรงอาหารอะไร
ไม่รู้
เอส ซี Center
โอเค เอส ซี Center
อิ่มแล้วครับ
ครับ
สำหรับร้านข้าวแกงน้องแอมเป็นไงเชลอิ่มไหม
อิ่มครับให้เยอะตลอดครับร้านนี้
เยอะมากโอ้โห เยอะแบบเยอะเลยอ่ะโบนัสเป็นไงอร่อยป่ะกินครั้งแรก
อร่อยครับ อร่อยมากอร่อย
เออมีอะไรแนะนำอะไรอยาก
อันนี้ชอบเลยครับ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง อร่อยมาก ให้เยอะจัด
เยอะดิเยอะมากเยอะจนแบบ แน่นอ่ะ
แน่นนะ
แน่นเลยอ่ะจานเดียว
ครับ
สามสิบสี่สิบบาทนี่คือ
อยู่
กินทั้งวันอยู่ได้ทั้งวัน
ครับ
แบ่งนี่แบ่งกลับบ้านแล้วนะกินครึ่งเดียวประหยัด
ประหยัด ประหยัดตังค์ด้วย อ่า
สามสิบบาทอยู่ได้ทั้งวัน
ครับ ก็ อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับ กลับไปวิ่งลดน้ำหนักก่อนครับ เดี๋ยว พี่อ่านกับพี่แจ็คทำโทษครับ
อืมเพราะจะเปิดฤดูกาลแล้วนี้มามาชิมๆพอเบาๆ
ใช่ครับ ครับ
เล็กๆน้อยๆ อี พี ต่อไปผมก็จะพาไปร้านที่ธรรมศาสตร์เนี่ยแต่ยังไม่รู้ว่าร้านไหนครับ
ครับ
กับช่วงรายการ
แข้งเทพชวนชิมครับ
จริงๆจริงๆครับ ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับว่าครับ
ข้าวอร่อยมากครับพี่
อร่อยมากครับ
ปกติเปิดวันไหนบ้างนะครับ อ่าเห็นไหมพี่
อ๋อครับ เขาถ้าว่างก็ไปเชียร์ที่สนามนะครับ True Stadium ครับ
ใกล้ๆครับ
ครับของครับ
ครับ
ครับครับ ครับ อิ่มกลับบ้านได้
อยากเชิญชวนแฟนบอลแข้งเทพทุกคนนะครับ ในแมตช์เร็วๆนี้เราจะไปเจอทีมซานตงนะครับจากประเทศจีนนะครับ ก็แฟนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็อยากเชิญชวนไปกับเราครับ ห้า วัน สอง คืนครับ ทั้งหมดก็ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ ไม่ได้แค่ไปดูบอลอย่างเดียวครับ ยังได้เที่ยวแล้วก็ไปเปลี่ยนบรรยากาศดูบอลนอกประเทศด้วยครับ ในวันที่ สิบสาม สิงหาคมครับ ห้า วัน สอง คืนครับ เชิญชวนทุกคนครับ
สำหรับ True BUFC ที วี สัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อน สัปดาห์หน้าเราจะมีข่าวสารและความเคลื่อนไหวอะไรของแข้งเทพบ้าง รอติดตามมาได้เลยครับ